สนับสนุนโดยหอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ ฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต บุหรี่ติดง่ายแต่เลิกยากจากสสส.
กลับมาช่วงนี้นะครับก็มีเรื่องของการประมูล 3G นะครับ
ค่ะ
ข้อกล่าวหาที่บอกว่ามีการฮั้วประมูล 3G ในครั้งนี้เนี่ยดูแล้วมีพิรุธหรือไม่มีพิรุธอย่างไรนะครับต้องสอบถามจากคุณเทพกิจนะครับสวัสดีครับคุณเทพกิจครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ มีข้อสรุปออกมาแล้วใช่ไหมครับ
ก็เป็นในมุมของคณะทำงานนะครับตรวจสอบผู้ประมูลที่กสทช.มีการตั้งขึ้นมานะครับ
ครับ
ท้ายที่สุดเขาสรุปออกมาเบื้องต้นนะครับบอกว่าไม่มีพิรุธเรื่องของการฮั้วประมูลนะครับและก็เตรียมจะสรุปข้อสรุปทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ส่งต่อให้กสทช.ในสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับวันนี้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับคุณสุวิจักขณ์ นาควัชรชัยนะครับในฐานะประธานคณะทำงานตรวจสอบฮั้วประมูล 3G เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับท้ายที่สุดนะครับหลังจากที่เรียกหน่วยงานต่างๆเข้ามาตรวจสอบมาหารือเพิ่มเติมแล้วนะครับก็มีการสรุปออกมาเบื้องต้นอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมฮะว่า ตอนนี้นะครับหลังจากที่ไปดูประเด็นต่างๆแล้วดูเหมือนว่าไม่มีพิรุธเรื่องของการฮั้วประมูล 3G เกิดขึ้นนะครับ โดยบอกว่าประเด็นที่คณะทำงานชุดนี้ดูเนี่ยมีแค่ประเด็นเดียวเท่านั้นเองนะครับก็คือ ไปเรียกบรรดาค่ายมือถือทั้ง3รายมาชี้แจงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Wireless Advanced Wireless Network นะครับบริษัท DTAC Network แล้วก็บริษัท Real Future ซึ่งหลังจากที่เรียกมาตรวจสอบแล้วนะครับก็บอกว่าไม่พบว่ามีเอกชนรายไหนฮั้วประมูลทั้ง3รายได้สู้ราคาปกติถูกต้องทุกขั้นตอนนะครับแล้วก็ทำตามประกาศที่กสทช.กำหนดทุกอย่างโดยยืนยันนะครับว่าการสอบสวนทั้งหมดเนี่ยดูหลายมิติทั้งด้านกฎหมายด้านเศรษฐกิจแล้วก็ผลประโยชน์ของชาติรวมไปถึงประโยชน์ของประชาชน รวมไปถึงในมุมของเอกชนในการลงทุนด้วยนะครับ ด้วยเหตุผลว่าเอกชนเองต้องลงทุนเพิ่มเติมในอนาคตเพราะฉะนั้นนะครับเอกชนถ้าหากว่าไปคำนวณแล้วคุ้มทุนถึงจะกล้าเข้ามาลงทุนนะครับ และก็อยากให้มองไปถึงการลงทุนการประมูลในอนาคตด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการสรุปเบื้องต้นซึ่งคณะทำงานชุดนี้นะครับบอกว่าเตรียมจะสรุปผลสอบทั้งหมดนะครับแล้วก็ส่งต่อกลับมาที่เลขาธิการกสทช.ฐากร ตัณฑสิทธิ์ในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็เบื้องต้นออกมาอย่างนี้แล้วนะครับแต่แน่นอนว่ายังเหลืออีกมุมหนึ่งก็คือมุมของศาลปกครองกลางนะครับว่าท้ายที่สุดจะมีคำสั่งออกมาเป็นยังไงบ้างเพราะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการเรียกหน่วยงานต่างๆเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมนี่แหละฮะ ในขณะเดียวกันครับหลังจากที่ยังไม่รู้ว่าข้อสรุปของ 3G จะเป็นยังไงต่อไปนะครับในมุมของนักวิชาการก็มีข้อเสนอออกมาครับบอกว่าในระหว่างที่มีการตรวจสอบอยู่นะครับก็อยากให้มีการเดินหน้า 3G ไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าเพราะว่าที่ผ่านมาประเทศไทยช้ากับการใช้ 3G ไปนานพอสมควรแล้วนะครับวันนี้ครับมีงานสัมมนางานหนึ่งนะครับในหัวข้อ 3G อนาคตหลังศาลปกครอง ที่จัดขึ้นโดยสถาบันวิชาการนโยบายกิจการสาธารณะกับธุรกิจและการกำกับดูแลนะครับวันนี้ทางประธานสถาบันนะครับดร.สุธรรมอยู่ในธรรมเนี่ยได้พูดถึงปัญหาการเปิดประมูล 3G ที่อยู่ระหว่างการไต่สวนของศาลปกครองกลางนะครับ โดยมองว่าเรื่องนี้นะครับเรื่องของการไต่สวนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ จะต้องมีการตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะครับในขณะเดียวกันเรื่องของการกำหนดราคาตั้งต้นก็ถือว่าเป็นดุลพินิจที่คณะกรรมการกสทช.นำมาพิจารณาซึ่งทั้งหมดจะถูกต้องอันนี้หรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็อยู่ที่กระบวนการตรวจสอบทางกฎหมายแต่ก็อยากให้กระบวนการตรวจสอบทำไปพร้อมๆกับการพัฒนาระบบ 3G ในบ้านเรานะครับเพื่อให้ประชาชนได้มีโครงข่าย 3G ใช้งาน นะครับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบทางกฎหมายการใช้ดุลพินิจของกสทช.แล้วก็การพัฒนาคลื่นความถี่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำพร้อมๆกันได้นะครับก็ยอมรับว่าขั้นตอนในการพิจารณาทางกฎหมายก็อาจจะส่งผลทำให้ 3G เกิดความล่าช้า ถ้าหากว่าไม่เดินหน้าไปพร้อมๆกันก็อาจจะไม่ทันการนะครับเพราะว่าหลายประเทศมีการเริ่มประกวดราคาแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยี 4G ไปแล้วนะครับขณะที่ประเทศไทยยังย่ำอยู่กับที่นะครับเพราะว่ามีการประมูลไปครั้งนี้จริงๆแล้วก็เป็นครั้งที่2ครั้งแรกก็ถือว่านะครับไม่สามารถที่จะประมูลได้เสร็จสมบูรณ์นะครับครั้งนี้ประมูลเสร็จแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเดินหน้ายังไงบ้างไปสอดคล้องกับนักเศรษฐศาสตร์ด้านโทรคมนาคมจากฝรั่งเศสนะครับศาสตราจารย์เจอราร์ดโพโกเรลนะครับที่ยกตัวอย่างการเปิดประมูลคลื่นความถี่ในต่างประเทศนะครับโดยบอกว่าการประมูลคลื่นความถี่เนี่ยจริงๆแล้วจะเกิดหลังจากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจไปแล้วนะครับเพราะว่ารัฐบาลหลายประเทศมองหาช่องทางในการหารายได้นะครับซึ่งก็เห็นว่าการประมูลคลื่นความถี่ ก็ถือว่าเป็นรายได้หนึ่งที่จะเข้ารัฐเป็นกอบเป็นกำนะครับส่วนเรื่องของการกำหนดราคาประมูลนะครับบอกว่าเป็นแค่ปัญหาเริ่มต้นขั้นพื้นฐานในอนาคตจะมีปัญหาตามมาอีกหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการใช้คลื่นความถี่การทำให้คลื่นเพียงพอการใช้งานนะครับรวมไปถึงการจัดสรรความถี่จากผู้ประกอบการรายเดิมที่นำมาจัดสรรให้กับรายใหม่ด้วยนะครับ รวมไปถึงการเปลี่ยนจากระบบอนาล็อกเป็นดิจิตอลนะครับ มีการยกตัวอย่างด้วยนะครับการประมูลคลื่นความถี่ในสหรัฐเนี่ยเดิมทีมีผู้ให้บริการ2รายนะครับ และก็มักจะเกิดปัญหาผูกขาดการตลาดนะครับสหรัฐเองก็พยายามแก้ไขโดยหารายที่ 3 รายที่ 4 มาเพิ่มเติมนะครับโดยมองว่าการกำหนดราคาเรื่องของการประมูลเนี่ยถ้าหากว่ากำหนดราคาประมูลสูงเกินไปก็มีข้อเสียนะครับซึ่งก็มีตัวอย่างให้เห็นว่าเมื่อเอกชน ที่ให้ราคาและก็รายได้ที่สูงกับภาครัฐก็จะมีอำนาจการต่อรองสูงหลายประเทศรัฐบาลก็ไม่สามารถเข้าไปควบคุมได้นะครับและถ้าหากว่ากดดันเรื่องราคามาก ผู้ประกอบการก็จะมีข้อต่อรองในการเลิกจ้างอันนี้ก็กลายเป็นปัญหาสำคัญในอนาคตนี่แหละฮะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความคิดเห็นนะครับที่ออกมาต่อเนื่องมาจากหลังจากที่มีการประมูล 3G ผ่านไปหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะครับ ย้อนกลับมาที่เรื่องของเคเบิลทีวีในบ้านเรานะครับนับตั้งแต่บริษัทเคเบิลไทยโฮลดิ้งจำกัดมหาชนหรือว่า CTH นะครับได้ลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฤดูกาลหน้าจนถึงฤดูกาล 2016 นะครับตอนนี้ดูเหมือนว่า CTH เองนะครับก็พยายามที่จะเดินหน้าต่อยอดธุรกิจ วันนี้นะครับในเว็บไซต์ของ CTH เองนะครับ www.cth.co.th นะครับได้มีการเปิดให้คนสนใจเข้าลงทะเบียนจองสิทธิ์ติดตั้ง Set Top Box แล้วนะครับ Set Top Box ก็คือกล่องรับสัญญาณในรูปแบบใหม่นะครับเดิมทีแล้วเคเบิลทีวีใช้กล่องรับสัญญาณที่เป็นระบบอนาล็อกนะครับอันนี้เป็นระบบดิจิตอลนะครับและก็กล่องนี้จะสามารถดูบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปได้นะครับก็เท่ากับว่าจากนี้ไปเนี่ยกล่องรับสัญญาณในบ้าน1กล่องคงจะไม่พอแล้วแหละฮะเพราะว่า หลายรายการที่คุณผู้ชมทางบ้านชื่นชอบนะครับโดยเฉพาะคนที่ ชอบชมกีฬาฟุตบอลต่างประเทศเนี่ยตอนนี้เจ้าของลิขสิทธิ์ก็ไม่ได้ผูกขาดแล้วนะฮะพยายามที่จะกระจายไปยังรายอื่นๆอย่างแกรมมี่เองเขาก็มีลิขสิทธิ์ของบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับขณะที่ RS เองที่เป็นกล่อง Sunbox นะครับเขาก็มีลิขสิทธิ์ลาลิกาสเปนนะครับขณะที่ True Vision ก็ยังมีลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลสุดท้ายฤดูกาลนี้อยู่นะครับก็เลยทำให้ล่าสุดเนี่ยนะครับหลังจากที่ CTH ได้ลิขสิทธิ์นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปเนี่ยก็เปิดให้ลงทะเบียนกล่องแล้วนะครับคุณผู้ชมที่สนใจ ก็ไปเปิดดูในเว็บไซต์ได้นะครับอย่างที่บอกไว้ www.cth.co.th นะครับ กลับมาที่เรื่องของพลังงานกันบ้างนะครับสัญญาณจากกระทรวงพลังงานออกมาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับว่าถ้าหากว่าเรื่องของแผนการผลิตไฟฟ้าในอนาคตยังไม่ชัดเจนและยังไม่รอบคอบนะครับอีก2ปีข้างหน้าก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงนะครับที่บ้านเราจะเกิดไฟฟ้าดับนะครับวันนี้ทางรัฐมนตรีพลังงานนะครับ พงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลบอกนะครับว่าในอีก2ปีข้างหน้านะครับประเทศไทยมีความสุ่มเสี่ยงกับการเกิดไฟฟ้าดับ เพราะว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดปีนี้นะครับหรือว่าการใช้ไฟฟ้าพีคเนี่ยอยู่ที่ 26,700 เมกะวัตต์ ในขณะที่กำลังการผลิตรวมนะครับอยู่ที่ 32,200 เมกะวัตต์ก็คิดเป็นกำลังการผลิตสำรอง 16% นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นเฉลี่ยแล้วต่อปีนะครับอยู่ที่ประมาณ 8.95% ก็มีโอกาสนะครับเมื่อคำนวณแล้วอีก 2 ปีข้างหน้าก็อาจจะไฟฟ้าไม่พอได้เหมือนกันในบางช่วงบางเวลานะครับขณะเดียวกันการใช้ก๊าซธรรมชาติในบ้านเราเป็นเชื้อเพลิงมีสัดส่วนถึง 70% ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงนะครับว่าในอีก 10 ปีข้างหน้าก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยอาจจะหมดลงได้นะครับเพราะฉะนั้นกระทรวงพลังงานก็เลยมอบหมายให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.นะครับไปเจรจาเพิ่มสัดส่วนรับซื้อไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นพม่าแล้วก็ลาวเพิ่มเติมนะครับรวมไปถึงจะต้องมีการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในพื้นที่ที่มีความพร้อมด้วยอย่างที่กระบี่นะครับที่ตอนนี้ ก็พยายามที่จะสร้างความเข้าใจให้กับคนในพื้นที่ควบคู่ไปกับการสร้างศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินสะอาดด้วยนะครับ ขณะที่ฝั่งของรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลังนะครับคุณพิชญ์ นิจเสมอเนี่ยบอกว่า บ้านเรานะครับปัจจุบันรับซื้อไฟฟ้าจากลาวในราคาต้นทุนที่ต่ำ แต่นะฮะเมื่อมีการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับมีการวางระบบสายส่งไฟฟ้าของอาเซียนเข้าด้วยกันเนี่ยก็จะทำให้ประเทศไทยมีคู่แข่งในการรับซื้อไฟฟ้าจากมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์ท้ายที่สุดนะครับอาจจะทำให้ราคารับซื้อไฟฟ้าสูงขึ้นตามด้วยนะครับ ยังต่อยอดเรื่องของพลังงานนะครับแต่อันนี้เป็นเรื่องของน้ำมันนะครับคุณผู้ชมครับพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปครับผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นปตท.และบางจากประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมัน เบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์นะครับ50 สตางค์ต่อลิตรขณะที่ E85 นะครับปรับขึ้น30 สตางค์ต่อลิตรนะครับส่วนดีเซลยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับจะมีผลตี 5วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป พรุ่งนี้นะครับราคาน้ำมันก็จะเป็นไปตามจอภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยนะ ส่วนประเด็นอื่นๆในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
กระทรวงพาณิชย์เผยประเทศไทยและจีนร่วมลงนามซื้อขายข้าว2ฉบับทั้งแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G ซึ่งไม่สามารถเปิดเผยตัวเลขได้พร้อมคาดสิ้นปีนี้ไทยจะส่งออกข้าวได้ปริมาณ 7,300,000 ถึง 7,500,000 ตัน สมาคมไทยประกันชีวิตร่วมกับคณะกรรมการแนวร่วมปฏิบัติของภาคเอกชนไทยในการต่อต้านการทุจริตลงนามบันทึกข้อตกลงรวมพลังต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเพื่อสร้างมาตรฐานการประกอบธุรกิจที่ใสสะอาดและเป็นการช่วยกันกำจัดสิ่งไม่ดีเหล่านี้ให้หมดไปจากประเทศไทย นิดาโพลเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนพบคนไทยกว่า50%มองนโยบายคืนภาษีรถคันแรกส่งผลเสียต่อประเทศทั้งเพิ่มปัญหารถติดเพิ่มมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมและเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเป็นหนี้สินเพิ่ม แบงก์กสิกรไทยเน้นขยายธุรกิจครอบครัวจากรุ่นสู่รุ่น จับมือกับพันธมิตรกูรูระดับโลก จัดองค์ความรู้เพื่อเตรียมความพร้อมในการส่งมอบธุรกิจรุ่นต่อรุ่นอย่างราบรื่น โดยหลักสูตร KFAM Club อบรมให้คนสองรุ่นทำกิจกรรมร่วมกัน เผยปัจจุบันธุรกิจครอบครัวมีขนาดเศรษฐกิจกว่า 40% ของ GDP ส่วนใหญ่ขาดทักษะการบริหารธุรกิจและส่งมอบธุรกิจอย่างเป็นระบบ
ช่วงนี้บ้านเรานะครับมีงานแสดงสินค้าขนาดใหญ่นะครับอยู่ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับชื่อว่างานแสดงสินค้าหอการค้าไทยนะครับครบรอบ 80 ปีนะครับหรือว่า TTC Expo 2012 นั่นเองนะครับมีบรรดาบริษัทชั้นนำหลายรายนะครับที่ไปออกบูธในงานนี้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือเครือสหพัฒน์นั่นเองนะครับที่สหพัฒน์เองเขาไปสร้างพาวิเลียนแบ่งออกเป็น 7 ส่วนนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นโซนแสดงสินค้าใหม่ที่นำไฮไลท์แบรนด์ดังจากเครือสหพัฒน์นะครับมารวมอยู่ในงานนี้โซนสินค้านวัตกรรมนะครับที่นำนวัตกรรมที่คิดค้นแล้วก็พัฒนาโดยเครือสหพัฒน์เนี่ยมาโชว์ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีโซนสวนอุตสาหกรรมโซนบริการโลจิสติกโซนสถาบันแฟชั่นและก็สถาบันการศึกษาและก็โซนกิจกรรมด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับบูธของเครือสหพัฒน์เนี่ยก็มี นำสินค้ามาขายด้วยนะครับสินค้าคุณภาพดีราคาพิเศษนะครับที่งานนี้นะครับ ที่จะมีแบรนด์ดังๆนะครับมาวางขายมากมายไม่ว่าจะเป็นวาโก้แอโร่นะครับ BSC กิลาโลสนะครับโปโลไนกี้แพนมาม่าเลยนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผู้ชมที่สนใจนะครับไปเยี่ยมชมงานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นงานที่ งานใหญ่งานหนึ่งนี่แหละแล้วก็มีสินค้าต่างๆให้เลือกชมเลือกช็อปมากมายนะครับพลาดไม่ได้ครับจริงๆแล้วงานนี้มีตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาและก็จะมีถึงแค่วันศุกร์นี้เท่านั้นนะครับที่ Challenger Hall เมืองทองธานีตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มตรงครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะผงกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ชาติสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้กลับไปที่คุณบรรจงและคุณมาพรครับ